โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Realm of Valor นะครับผมหรือว่า rov นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเที่ยงคืนของวันนี้เลยก็คือจินน่านะครับผมซึ่งเป็น mage แต่ว่าสไตล์การเล่นของ mage ตัวนี้ไม่ใช่แบบว่ายืน skill อยู่ข้างหลังนะครับแต่เป็น mage ที่แบบเหมือนเป็น fighter กึ่งๆ คือ <laughs> เราต้องเดินเข้าไป skill ใกล้ๆครับผมถึงมันจะโดนเนื่องจากว่า skill สองและ skill สามเป็น skill ระยะใกล้ทั้งหมดเลย คือต้องบอกเลยว่าเล่นยากมากครับด้วยความที่มันเป็น mage และเลือดมันน้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกเป็นของป้องกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดู skill ก่อนดีกว่านะครับสำหรับอันดับแรก skill ติดตัวก็คือ ถ้าตีครบ สี่ ครั้งการโจมตีครั้งต่อไปทำให้ยิงเจาะเกราะแล้วก็สร้างความเสียหายเวทร้อยสิบสามแต่ว่า skill นี้รู้สึกว่ายิ่งเวทเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็ติด cri ได้ด้วยแล้วก็ยิงทะลุไปโดนตัวหลังด้วยก็ หวังผลได้ยากครับ <laughs> เพราะว่าบางจังหวะบวกเราไม่ได้ตีหรอกครับ เราเดิน skill skill เราอาจจะโดนสอยร่วงไปแล้ว แล้วก็ skill หนึ่งนะครับผมสามารถกดใช้ได้ไม่มีการล็อกเป้าหมายนะครับ รู้สึกว่าจะโดนตัวที่ใกล้ที่สุด สอง ตัวแล้วก็ชิ่งได้อีก สอง ทีน่าจะโดนทั้งหมด หก ครั้งนะครับผมถ้าให้ผมเดานะว่าตัวที่โดนชิ่งจะโดนเบาลงครับ แล้วก็ skill สองนี่ใช้ยากมาก คือเราต้องเดินเข้าไป slow เขาใกล้ๆ ซึ่งเสี่ยงต่อการโดนลุมยำตีนมาก <laughs> ถึงจะใช้ได้แล้วก็ skill สามครับนี่ก็ดีเหมือนกันนะทำให้เราเข้าออกได้ง่ายขึ้นครับ โดยมันจะมี การหมุน ของลูกประคำรอบๆตัวเราเป็นวงแคบๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเพิ่มแค่แป๊บเดียวอะวิ่งไวแค่แป๊บเดียวแล้วก็หมด <laughs> คือเราใช้ ulti เดินเข้าไปจังหวะออกเราออกไม่ได้นะครับ มันไม่มี buff ความเร็วให้นะครับ โอเคสำหรับด้าน item นะครับ ผมจะออกประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นอินที่แปลกมากต้องเข้าไปวงใน ก็เลยเน้นเป็นของป้องกันก่อนนี่ครับเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่จริง ๆ แล้วผมจะขึ้นเป็นอันนี้ชิ้นแรกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน อันนี้มันซื้อง่ายอะ่ะ <laughs> อันนี้มันต้องผสมหลายอย่างจริงๆก็ไม่หลายหรอกครับ แต่ถ้าจะซื้อซื้ออันนี้ดีกว่า นี่ Phoenix Tear ครับผมน้ำตาฟีนิกซ์แล้วชิ้นต่อไปก็เป็น forty Revenge นะครับ เพื่อทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติด slow ด้วย ตัวนี้เวทมันเป็น skill กระจายครับ skill หนึ่งก็น่าจะทำให้ติด slow ได้หลายตัว แล้วก็รองเท้านี่เลย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หกสิบ แล้วก็เพิ่มเกราะแล้วก็ลดความเสียหายครับ มันต้องเข้าไปวงในมันไม่ออกไม่ได้ครับ แล้วก็ชิ้นที่ สี่ เป็นเวทนะครับผมเฮเคตเดียแดมแต่จริง ๆ แล้วผมคิดว่า มันมี สอง อย่างที่ผมอยากจะออกก็คือ Apocalypse เนี่ยครับ แต่ว่า มันจะได้ตีหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจผมก็เลยออกนี่มาน่าจะ work กว่าครับ เน้น skill แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็น Gaia Standard ครับเพื่อมาเพิ่มเลือดแล้วก็วิ่งเร็ว แล้วก็ต้านทานเวทด้วยครับตัวนี้เพราะว่าเรามีเกราะเยอะแล้วก็ต้านทานเวทสักชิ้นน่าจะดีแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น Holy of Holiest นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าออกอันนี้มานะครับมัน เหมาะกับเกมที่เราได้เปรียบแล้วเราได้มีโอกาส skill แรงๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียเปรียบผมว่าไม่ต้องรีบออกก็ได้ครับ ไปทำอันนี้ให้เต็มเป็น The Aegis ก่อนก็น่าจะ work นะครับ หรือไม่ก็ ถ้าจะเปลี่ยนอันนี้เป็นอย่างอื่น ผมแนะนำเป็น เอ่อของป้องกันจะดีกว่าครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ Ancestral Glory เกราะเกิดก็น่าจะ work หรือว่าเป็น Frost Cape ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมเรามี damage ครบแล้วแล้วเราไม่ต้องเป็น damage นะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันในเกมเลยนะกันนะครับ โอเค ก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับสำหรับเรื่อง rune นะครับ ผมคิดว่า rune ที่ดีสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็น rune ที่ เพิ่ม damage ในการโจมตีเวทนะครับ แล้วก็เป็น rune ป้องกันซะส่วนใหญ่แต่ว่า <laughs> เกมนี้ผมใส่ rune เจาะเกราะแล้วก็ rune เคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ rune critical มาซึ่งมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ก็เลนที่ผมแนะนำให้ไปก็น่าจะเป็นเลนกลางนะครับ แต่ว่าเกมนี้มีคนยืนกลางไงผมก็เลยไม่อยากไปแย่งยอนครับ จริงๆยอนเป็น carry มันสมควรจะไปล่างแล้วให้คิกซี่ไปกลางน่าจะ work กว่าครับ เน้น skill ต่อๆไปเรื่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เราก็ได้อยู่ต่อต่อเลนได้โหดครับ ถือว่ายืนเลนแข็งแกร่งมากนี่ครับด้วย skill หนึ่งโอลัสเจอเครสออลชิเป่รับหมามา แต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ หมามันก็เป็น carry อีกตัวหนึ่ง skill ที่ผมเอาเป็น skill heal นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เอา heal มาผมคิดว่าเอาเป็น blink ก็ได้นะ น่าจะ work นะครับคือ ulti เข้าเราค่อยๆ blink ออกอะไรนี้ก็อาจจะ work ได้ครับ โอเคเนี่ยเห็นปะ skill สองมันใกล้เคียงใกล้มากครับ แล้วตัวนี้ไม่ต้องเล็งเป้านะครับ skill ทุก skill เลย กดใช้กับที่แล้วก็ให้อีกฝ่ายมาอยู่ในวงล้อมแค่นั้นเอง นี่ครับผม อย่าพยายามแหลมรีบดัน creep ไปครับ แล้วก็รีบกลับ แล้วยอนมาฟาร์มป่าเพราะว่า creep มันตายหมดแล้วไงแล้วเจอหมาครับผม จริงๆมันคือกระรอกหรือเปล่า <laughs> เอาไงดี ผมดัน creep ก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยเป๋ง เพชรมันแข็งมากครับยืนเลนโหดมาก ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบช่วงแรกๆเราอยู่คนเดียว โอเคผมจะเป็น skill หนึ่งนำนะครับ เนื่องจากว่ามันแรงดีแล้ว skill สองอะถึง up นำไป cooldown มันลดก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นในจังหวะปะทะหรอกครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นี่โอเคเราได้กรอบมาแล้วนะครับเอ้ยจริงๆผมจะออกเป็นอันนี้ก่อนลืม <laughs> Phoenix Tear แต่เกมนี้มันไม่มีอะไรปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ออกกรอบมาก่อนก็ได้ครับ การอีกฝ่ายมา gank แต่ Phoenix Tear จะทำให้เวลาเรา level up level up มันจะได้ mana ได้เลือดเพิ่มโอ้แล้วทีมเราได้ Abyssal Dragon ครับเวลเราจะนำเขาอยู่หนึ่งเวลโอ้ยไปเร็ว ผมว่าทำอะไรอยู่วะเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ulti เข้าไปเลยครับ ulti เข้าไปแล้ว skill สองเปิดแล้วก็ skill หนึ่งตามโอเคตายหนึ่งตัวแน่นอน Butterfly แล้วก็เรียบร้อยจินน่าอีกตัวหนึ่งตายไป แล้วยังไงเฟนิกเหลือเฟนิกกับเครสผมมาช้าไปใช่ไหม <laughs> คำตอบคือใช่แล้วเจอเครสครับเนี่ยครับเห็นปะข้อเสียมันคือมันจะเข้าถึงตัวยากครับ เฮ้ยแต่จริงๆไม่ต้องออกก็ได้นะ Phoenix Tear แต่ออกมาก็ดีครับ จะได้ เลือดเวลาเราเลือดน้อยๆเวลา up จะได้ไม่ต้องกลับบ้านครับ เป็น item ยอดนิยมที่คนนิยมออกกันมากครับ โอเคแล้วก็ขึ้นรองเท้ามาก่อน สำหรับไอ้ Forty Revenge เดี๋ยวค่อยไปขึ้นก็ได้ครับ เราเอาให้เรายืนได้ก่อน ไม่ตายใน combo เดียวของ Butterfly หรือนาครอสก่อนนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ <laughs> ประเด็นหลักคือผมเวลาผมเล่นเนี่ยผมชอบตายก่อนตลอดเลยครับ เนื่องจากมันมันเปราะแล้วมันต้องเข้าไปวงในอะครับ วิธีแก้ก็คือนั่นแหละทำให้มันถึกไว้โอ้ยเราเจอเคสเคสมี ulti ด้วยนะ โอเคติไว้ครับพิวไว้เพื่อนโอเค ส่วนได้ไหมเนี่ยครับตอนนี้ผมอึดมากนะ ถ้าฆ่าได้บัตเตอร์ไฟเรามีต่อแน่เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเห็นปะครับ มันอึดด้วยความอึดของมันเนี่ยแหละครับทำให้ตัวนี้เก่งมาก skill ได้อย่างรุนแรงครับที่ผมยังไม่ได้รองเท้าเลยออกมาก่อน ต้องเคลื่อนที่นี่ว่าที่ดึง Sonic Boost เคเราได้ป้อมบนไปอย่างง่ายดายครับผม ชิ้นต่อไปก็ Forty Revenge เลยครับ เพื่อมา slow อีกฝ่ายจังหวะไล่คิวตอนนี้ผมอึดมากนะ ตายยากครับตายยากแล้วเจอเฟนิกเฟนิกนี่มี skill หนีแล้วต้องรออีกประมาณเก้าวิครับผมถึงจะหนีได้อีกรอบหนึ่งก็ไม่น่ารอดไปได้ครับผม เรียบร้อย อันนี้ผมบอกนะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Conqueror นะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นจัดอันดับนะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นจัดอันดับก็ตามมันก็เจอแบบว่า rank เท่ากันครับ พวก Diamond Conqueror ขึ้นไปทางนั้นครับ โอ้ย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 ถ้าบัตเตอร์ไฟฆ่าได้นี่เราจะงานหยาบได้ครับ โอ้ยยอนตีป้อมว่ะ ข้างล่างเป็นจินน่า แช่ อัพเป็นหนึ่งนำไว้นะครับ หลายคนอาจบอกอัพสองนำดีกว่าพี่มันลด cooldown ด้วยแต่ <laughs> มันไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรอกครับ มันมันเอ้ยออกไปแล้วนี่ว่า มันไม่ได้ใช้บ่อยเลยครับตัวนี้ คือใช้ครั้งเดียว <laughs> ตอนเข้าแล้วก็หมดกันแค่นั้นครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  ต้องกดตรงคีย์ไป อุ้ยโดนช้าง slow ช้างนี่ผมคิดจะเล่นผมชอบมากครับ เป็นอีกตัวที่ผมชอบแบบชอบโคตรๆเลยช้างอะ skill ดีแก้กิลเดอร์เป็นตัวแก้ทางกิลเดอร์ได้ดีมากเอ้ยมังกรมังกร ต้องคุมมังกรที่นะครับฝ่ายไหนได้มังกรนี่จะเวลนำไปประมาณหนึ่งเวลเลย เฮ้ยเฟนิกกระลอกกระลอกว่ะ เคนั้นไปก่อนก็ได้ครับ เนี่ยสังเกตที่การโดนครั้งที่สี่ปึ้งมันจะยิงออกมาทะลุนะครับทะลุทั้งหมดเลยแต่ว่าต้องยืนเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเท่านั้นเอง ตรงกลางโอเค น่าจะต้องมีการบวกที่มังกรพยายามดูมังกรให้ดีนะครับเกมนี้ผมว่าจุดสำคัญคือการคุมมังกร สำคัญเลยอ่ะ ถ้าทีมไหนคุมมังกรได้เราจะได้เปรียบไปหนึ่งเวลเลยครับเนี่ยเห็นป่ะเวลเรานำเขาอยู่หนึ่งเวลนะครับเนื่องจากมังกรนี่แหละ ผมว่าเขาน่าจะซุ่มอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เราต้องใจเย็น บัตเตอร์ไฟต้องมาช็อตนี้ ถ้าบัตเตอร์ไฟ ulti เข้ามังกรนี่หยาบนะครับ โอเคได้มังกรเนี่ยเห็นปลาเวลขึ้นกันทุกคนเลยโอ้ยเดี๋ยว slow ไว้ก่อนไม่โดนแฮะ จึงจึงโอเคยิงไป แรงเหมือนกันนะครับแรงเหมือนกันนะ นี่ขนาดผมออกแค่ของป้องกัน ผมไม่มีของ mage เท่าไหร่นะครับ ครับคิซี่คิกซี่ยังไง ulti เข้าไปเลยครับจังหวะนี้ โอเคสวยไม่รอดแน่นอนครับช็อกหน้าใช่ไหมช้าก่อนรอดเว้ย รอดเหรอวะผมไม่ตามดีกว่าครับ เผื่อข้างหลังบวกต่อ ให้ดีช็อตนี้มันจะเข้าผมแล้วเตอร์ฟลาย ยังยังยัง ดูเชิงกันไปก่อนครับผมอื่นนะผมไม่น่าตายได้ครับ แล้วเอาในป้อมเขาเลยหรือพ่อหนุ่มมันหนีได้ครับแล้วมีเกราะด้วยเวลา ยังไงบัตเตอร์ฟลายบัตเตอร์ฟลายไม่เข้ามีการ heal จากพิกซี่หรือเปล่าแล้วได้ป้อมไปโอเคผมได้แล้วครับฟอร์ตี้รีเวนจ์ เนี่ยป่ะมันจะชิ่งไป slow ครับผมไม่แน่ใจมันจะเล็งเป็น ฮีโร่ก่อนหรือเปล่านะครับแต่น่าใช่แหละอุ้ย โอ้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 ยโดนช้าง slow ใจเย็นเย็น ค่อยๆ skill ตอดไปเรื่อยครับถ้าไม่โดนก็ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอ่ะเดินคุมพื้นที่ของเราไว้ครับ โอเคได้น่าจะได้ป้อมอีกป้อมหนึ่งแล้วโอ้โหเทน เทนเข้าไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเอาหรือเปล่าไม่เอาครับเนี่ยเห็นป่ะ level up มันก็จะได้เลือดขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ บัตเตอร์อยู่ไหน โอ้ยเข้าแล้วโอเครอบนี้น่าจะได้วอลแล้วครับผม ulti เรา heal ไปเลยสวย สวยงามข้างหลังโดนอยู่ครับผมช่วยบัตเตอร์ไฟก่อนโอเคไม่ใช่ช่วยบัตเตอร์ไฟช่วยฆ่าบัตเตอร์ไฟก่อน โอ้ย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  เย็นเย็นครับ รอ creep เข้า โอเค สบายตัวครับ รู้สึกว่ามันจะยิงติดป้อมด้วยนะครับไอเนี่ยเห็นปะทะลุกรอบป้อมด้วยนะ ค่อนข้างเป็นฮีโร่ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับจินน่าแต่ว่าข้อเสียคืออย่าตาย ต้องห้ามเข้าลึกเกินไปเราจะออกไม่ทันครับถอยกันก็ได้มังกรมังกร จะดึง อะไรไม่ไม่กดให้ผมวะผมมึงกดถอยใช่ไหม โอเค ยอนเป็น carry ที่ carry carry หนักมากครับถ้าเกิดว่า โดนกดจริงมันเป็นหวานหมูอะไรสำหรับบัตเตอร์ไฟกับนาครอสมากครับ ผมเล่นผมชอบมากเลยยอนมันไม่มี skill หนีด้วยไง เราเจออะไรยิ้มทุกทีเลยครับ กับเฟนิกอีกตัวหนึ่ง โอเค ค่อยๆดันดีกว่า เกมนี้ผมไม่ได้ฟาร์มป่าเลยเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีคนเดินเข้ามาเป็นบัตเตอร์ครับบัตเตอร์ โอ้มีการกด Q เก็บไว้กดตอนโหวตดีกว่าไหมอู้ยังไงช้าง skill หนึ่งมา ตรงกลางเนี่ยครับเฟนิกมันฆ่าง่ายอ่ะ มันหนีไปก่อนแล้วเอ้ยอ้าวเนี่ยมันโอ้ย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  โอเคแล้วติด slow หนักมากครับจาก skill ของผมแล้วก็จากฟอร์ตี้รีเวนโอตาช้างก็มีเหมือนกันว่ะหนืดมาก แล้วถ้าผมได้ buff golem ฟาร์มด้วยฮะ ถ้าไปฆ่าเขามาได้ครับ buff สืบทอด <laughs> ตอนนี้โอ้ผมรวยสุดเลยนะเพราะว่าน่าจะฆ่าได้เยอะสุดด้วยแหละ โอเค ขึ้นบาแลกครับขึ้นบาแลก อีกสิบห้าวิผมมีฮิวเอ้ยกดผิด ต้องแบบใกล้จริงๆนะครับ skill หนึ่ง อุ้ยเราเคลสมาหรือเปล่าเราไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องทำจังหวะไม่ต้องเข้าป้อมอย่างเด็ดขาด ไม่ต้องรีบเข้าไม่ต้องรีบ ulti โอเครีบ ulti เลยจังหวะนี้น่าจะฆ่าแล้วครับผมเคสเรียบร้อยโอเคผมได้เทพอีกชิ้นหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ข้อดีของเกราะที่ผมออกมาต้นเกมมันทำให้เราแบบว่าอึดขึ้นด้วยไม่พอ เวลาที่ อีกฝ่ายตีเราจะทำให้ตีช้าลงด้วยครับ ที่เราไปแล้วก็เป็นนี่ละ เสื้อเกราะครับเสื้อเกราะ ข้างล่างบัตเตอร์ไฟจะรอดหรือเปล่าอยากไปช่วยจังมีฮิวด้วยนะ และยอนยอนเดี๋ยวยอนตายแล้วฆ่าช้างไม่ได้ อุ้ยเอาว่ะเนี่ยครับอึดมากเอ้ยกดผิด อึดถึกทนมากเลยครับ เห็นนะ โอเคเรียบร้อยหนึ่งคือบัตเตอร์ไฟฆ่าผมลำบากบอกเลยว่าฆ่ายากครับ พวกตัว assassin เอาเราลงยาก ส่วนใหญ่เป็นหวานหมูของ mage ใช่ไหมพวกตัวพวกนี้ โอเค ออกดีกว่าครับเก็บฮิวไว้ก่อน โอ้ยอีกทีมเฟนิกซ์รวยสุดเลยนะครับเนี่ย โอ้ของเต็มแล้วเวนผมไปท่าออกอันนี้ก่อนเลยขายทิ้งเลยแล้วกัน ขายได้กี่บาทนะเก้าสิบสี่ ครึ่งทางครับโอเคมังกรเกิดพอดี รีบเอามังกรเนี่ยครับแต่ข้อเสียคือมันจะตีกระจอก <laughs> พลังโจมตีไม่มีเลยครับมีแต่พลังโจมตีเวทแล้วก็อึดอย่างเดียวเน้น skill ตีนี่บอกเลยว่าเป็นหน้าที่ carry ดีกว่าครับ โอเค แล้วกดฮิวใครฮิวยอนเหรอ อ๋อเทนฮิวครับเทนอ๋อแล้วยังไงไม่น่ารอดครับจินน่าอย่างงี้เข้ามาในวงเรียบร้อยเนี่ยออกนี้ดีกว่าเจ็ดร้อยจริงๆมันพันหนึ่งนะ ผมซื้อเลือดสามร้อยไปแล้วแล้วบัตเตอร์ไฟโดนใครฆ่าไปวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ อุ้ย อาจจะเอ็นเขาได้หรือเปล่าช็อตนี้ โอ้อข้างหลังเครสอุ้ยเครส ulti โอ้สวยถือเป็นอะไรที่ดีครับเพราะว่ามันต้อง skill มาจากข้างหลังถ้าเกิดว่า skill จากข้างหน้าจะทำให้มันกระเด็นกลับไปโอ้แล้วเรียบร้อยโอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นจินน่าอันดับแรกคือต้องแข็งไว้ก่อนแล้วอย่าพยายามเข้าไปข้างในแต่ถ้าเกิดมีของแน่นๆก็เข้าไปทำซ่าเลยครับก็ประมาณนี้ก็ ลองไปเล่นตามมันดูได้ครับฮีโร่ตัวใหม่ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไว้ เกมหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวอะไรให้ดูก็รอติดตามชมมาได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบจริงๆก็ฝากกดแชร์ก็ดีนะครับก็ถ้าอยากเล่นตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับผมว่าจะเล่นได้ก่อน <laughs> โอเคผมก็ไปแล้วบายจ้าบายจ่าบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบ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 าย <laughs> บายผมบ๊ายบาย